โอ้ยเห็ดผึ้งหวานดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่ นอนออกเลยจ้ะ สวย เห็ดผึ้งหวาน อืม ปาดดอกนี้งามแท้ทุกคน นี่ ปาดสวยมากทุกคน นี่ อืม งาม สวัสดีจ้าทุกๆคน สวัสดีพี่ป้าน้าอาพ่อลุงแม่ป้าน้องๆเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้พามาเข้าป่าเก็บเห็ดจ้าเจอกันกับครัวบ้านเฮา ในสวีเดนช่องใหม่นะคะ นี่เห็ดที่เฮาเก็บมาวังหนึ่งนี่ เก็บมาแล้วก็ตัดขา เห็ดผึ้งหวานปีนี้ออกสาเด้อพี่น้อง ปีนี้เห็ดออกสาแต่ว่า กะหลายพอได้กินอยู่ พอดีช่องเก่าของครัวบ้านเฮามันมีปัญหาก็เลย เฮ็ดคลิป ใหม่เฮ็ดช่องใหม่นะคะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นี่เห็นบ่มันเป็นเหลืองๆแบบนี้ตัดทิ้ง ฝากกดติดตามช่องครัวบ้านเฮา ในสวีเดนช่องใหม่ด้วยนะคะทุกคน มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าเก็บเห็ดผึ้งหวาน เก็บมาสองอาทิตย์แล้วล่ะค่ะทุกคน ดอกงามอยู่พอได้กินอยู่ปีนี้ แต่ตอนเก็บใหม่ๆช่วงแรกๆเห็ดบ่ค่อยมีหนอนนะคะทุกคน เห็ดก็ถือว่างามงามปีนี้เห็ดผึ้ง นี่ ดอกใหญ่ๆเลย อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งขาลายนะคะทุกคนนี่ เห็ดผึ้งขาลายก็งาม เดี๋ยวไปต่อกันค่ะทุกคน เจออีกแล้วจ้ะ อันนี้คือสิเมนกวางยางเตะพี่น้อง อือ ก็เป็นเหี่ยวๆเนาะดอกนี่ อยู่ในโพสดอกนี้ก็ได้ เห็ดผึ้งหวานเจออีกแล้วสองดอก นี่ อุ้ยขาขาวงาม ดอกนี้เก็บมาว่างหันนี่ค่ะทุกคน อือ เป็นยังเห็ดไก่สิไหว้หรอบ่ นี่ ตัดออกหลายหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยแม่งไหล สวยงามจ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย งามอยู่ทุกคน เห็ดผึ้งหวานกะเจอเรื่อยๆอยู่ทุกคน แต่ว่ามัน คือมีแต่แมงกินแท้ นี่ อืมดอกนี้สวย ป้าดอกใหญ่อ้วน นี่ สวยมาก ป้าดดอกนี้ สงสัยสิเป็นล่าแล้วล่ะขาใหญ่ปะนี่ แม่นอีหลีพี่น้องนุ่มนุ่ม เอาไว้เป็นเชื้อ เห็ดผึ้งขาลายปัด โอ้เฒ่าแล้วเจ้า อยู่นี่ละบ่ต้องไปน้ำข่อยดอกเด้อ อื้อหือดอกนี้งามอยู่ พอไปนำกันได้อยู่นี่ อืม ดอกนี้สวย เดี๋ยวเอาไปตัดขาบ้านพี่น้อง อืม มื้อตั้งใจมาถ่ายคลิปเห็ดก็มีแต่ดอกบ่งามพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ ว้าว พี่น้องงาม สวย เจออีกแล้วหนึ่งดอก ดอกนี้เป็นตางามค่ะ อื้อหือ ทุกคน บ่ได้ถ่ายคลิปไล่นอนโดนโอ้ย เป้าหมายบ่ค่อยบ่ค่อยตรงเป้าเด้อพี่น้อง ปาดพี่น้องมึง โอ้ ปาดงามคัก นี่ดอกหนึ่งปาดพี่น้อง อยู่ใต้ขอน ปาด อุ้ยงามอยู่งามอยู่ เจออีกแล้ว โอ้ดอกนี้ก็ทรงเหี่ยวแท้ เอาเอาไปนำก่อนเดี๋ยวไปตัดเบิ่งอยู่บ้านเนาะ นี่ สองดอก เจออีกแล้ว ปาดสวย ขาดอีกแล้ว นี่ เอาลองถัก ดอกนี้ เบิ่ง โดนแทะ เห็ดผึ้งคาลาย สลาแล้วอยู่นี่เจ้า สองดอก ปาด นี่ บางหมองกะ ดอกแก่ ดอกบานคือสีวาย บางหมองกะหัวแต่ออกไหมพี่น้องมึง ปาดสวย เห็ดผึ้งขาลายโอ้ยหัวแต่เจอนี่แหละ งาม เห็ดผึ้งหวานนะคะเจอเรื่อยๆทุกคน อุ้ย งามตัว นี่ มีอีกบ่ อย่างเลย เห็นเห็ดบ่พี่น้องโอ้ยบ่แม่น เห็ดผึ้งหวานหมวกแดง อันนี้หมวกแดงเด้พี่น้อง นี่ แต่ว่านั่งก็คือทรงแก่แล้ว อันนี้หมวกขาวเห็นบ่มันต่างกัน ขาก็ต่างสีก็ต่าง นี่ขาลาย อุ้ย อุ้ยนึกว่าดอกหลุดก็ตกใจเบิดแตกไปน้อยหนึ่ง ทุกคนมึงดอกนี่ ป้าดแอบซ่อนดีคัก เห็นบ่เห็นบ่ ป้าด ขา สวยมาก ออกอยู่ดอกเดียวโดดๆนี่ ปาดเมื่อกี้นี่ยางผ่านแล้วเด้นี่ ปื๊ดเกือบมันบ่เห็นแล้วนี่ ปาดสองดอก นี่ กำลังโผล่เลยทุกคนมึง สวยมาก ปาดพี่น้อง ปาดขาศอก แน่นแน่น ปาดพี่น้องมึงคู่นี่ อุ้ยอย่างงามเลย สวยมาก นี่ บรรยากาศป่าเห็ดค่ะทุกคน ขอบคุณพี่น้องปอไปสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะ